น้องแป้งวันนี้ครูจะมาให้เรียนรู้เรื่องกายภาพของดิน
ค่ะ ค่ะ
นะเนี่ยสังเกตไหมว่าดินวันนี้มันจะไถได้ร่วนฟู นะ
อืม
คือเราไถในสภาพที่เหมาะเจาะมากก็คือความชื้นพอเหมาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดความชื้นมากกว่านี้เนี่ยดินจะเป็นปึกจะแน่น แต่ถ้าดินแห้งกว่านี้ก็จะไถไม่เข้า
ค่ะ
นะนี่คือความชื้นที่เราจะควรจะไถคือประมาณสัก 30 ชื้นๆหน่อยๆพอบีบ
อ๋อ มันชื้นๆเนาะครูเนาะ แต่อันนี้ของเราเป็นดินแปลงนี้เป็นดินอะไรคะครู
เป็นดินทรายลูก
เป็นดินทราย
แต่ว่าดินของครูเนี่ยโครงสร้างมันเป็นดินกลุ่ม6เป็นตะกอนลำน้ำใหม่ด้านบนประมาณ 10% เนี่ยเป็นดินทรายแต่ด้านล่างเป็นดานเหนียวซึ่งระบายน้ำเร็วมาก
ค่ะ อ๋อ
นะเพราะนั้นมันก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องปรับปรุงบำรุงดินเพื่อจะให้เหมาะสมกับการปลูกพืชซึ่งครูเองเนี่ยเลือกที่จะปลูกข้าวหอมมะลิ
<laughs> ค่ะ อ๋ออันนี้
ในช่วงฤดูนาปี
แปลงนี้เราจะปลูกข้าวหอมมะลิกัน
ใช่ทีนี้ในข้าวหอมมะลิเนี่ยเป็นข้าวนาปีเป็นข้าว ไวแสงซึ่งเราปลูกเนี่ยเราเตรียมแปลงไว้เนี่ยก็จะปลูกเราเดือน กรกฎา
ค่ะ
นะเพื่อจะให้เก็บเกี่ยวลอยกระทงแต่ทีนี้ดินของเราเนี่ยจะให้ผลผลิตข้าวเราสูงเนี่ยมันต้องปรับปรุงดินให้ดี
อื
ดินของเราเมื่อเราไปวิเคราะห์แล้วเนี่ยมันมีอินทรีย์วัตถุเนี่ยตัวเศษต่างๆเนี่ยนะมันมีแค่0.86 ครูก็เลยต้องปรับปรุงบำรุงดินด้วยปอเทือง
ม ค่ะ 0.86 ปอเทือง
ถูกที่สุด
ที่เราทำกันมา
ใช่นี่แหละถูกที่สุด วันนี้มันเป็นวันที่ เราจะต้องมาดูว่ามันเหมาะสมขนาดไหน
ค่ะ
สิ่งที่ครูทำมาก็คือว่าครูไปวิเคราะห์ดินแล้ว ดินของครูเนี่ยมันมี pH นะ pH ที่เหมาะสมคือเป็นกรดอ่อนๆคือ 6.5 ประมาณ 6.5 6.8 แต่ทีนี้มันขาดไนโตรเจนต่ำฟอสฟอรัสต่ำโพแทสเซียมต่ำเราก็ต้องใช้ปุ๋ยพืชสด
ค่ะ อ
การไม่เผาฟางเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุ
ืม
เอาละทีนี้ของครูเองอยู่นอกเขตชลประทาน
ค่ะ
ครูก็ต้องพยายามเน้นเรื่องอินทรีย์วัตถุ เพราะว่าครูหว่านข้าวนาปีเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าฝนฟ้าจะตกเมื่อไหร่แต่เราเข้าใจว่าจากผลงานวิจัยว่าอินทรีย์วัตถุ1หน่วยสามารถเก็บน้ำได้20เท่า
ค่ะ
เราก็จะใช้อินทรีย์วัตถุเป็นหลักในการปรับปรุงบำรุงดินนอกจากที่เราจะช่วยในการประหยัดน้ำแล้วเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของธาตุอาหารนะตอนนี้เราจะมีอินทรีย์วัตถุที่จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ให้กับต้นข้าวเราได้อีกบางส่วนซึ่งที่คำนวณแล้วเนี่ยก็น่าจะได้ประมาณปุ๋ยประมาณลูกครึ่ง
ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นมันก็จะลดต้นทุนการผลิตลงไป
ค่ะงั้นคือมันลดต้นทุนยังไงบ้างคะครู
ก็แทนที่เราจะใช้ดินเปลือยๆที่ไม่เคยปรับปรุงเนี่ยต้องใส่ปุ๋ยลูก
ค่ะ
ถึงลูกครึ่งแต่ตอนนี้เราอาจจะใส่ปุ๋ยแค่ประมาณลูกเดียว
ค่ะ อืม
นะเพราะว่าทีนี้ครูบอกว่ามันตั้งลูกครึ่งทำไมใส่ปุ๋ยลูกเดียว ดินอินทรีย์วัตถุเหล่านี้ไม่ได้ปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาทีเดียว
ค่ะ
เพราะนั้นเราก็ต้องเติมมาแต่ว่ามันจะมีคงเหลือต่อไปในฤดูต่อไปอีกื
อ ม
นะถ้าเปรียบเทียบโดยเชิงอัด ในเชิงปริมาณเนี่ยมันจะเท่ากับปุ๋ยประมาณลูกครึ่ง นะแต่ที่ว่าการปลดปล่อยมันปลดปล่อยช้าเนื่องจากว่าต้องมีผ่านการย่อยสลายเราก็ต้องใช้ในฤดูข้าวของเราเนี่ยประมาณ4
ค่ะ
เดือน 5 เดือนเนี่ยเราก็จะต้องใช้ธาตุอาหารเสริมเข้าไปให้ข้าวเพียงพอ
ค่ะ
ก็จะใช้ปุ๋ยประมาณไร่ละลูก
อืม
นะ ทีนี้ถ้าเป็นหอมมะลิเนี่ยก็จะไม่กำหนดที่ไร่ละลูกเราจะดูก่อนว่าเขาเจริญเติบโตเหมาะสมไหมถ้าเกิดมันเหมาะสมเราก็ไม่ต้องใส่มาก
ดูการเจริญเติบโตของข้าวเรา
ใช่ต้องควบคู่กัน
ค่ะครูคะแล้วประโยชน์สูงสุดที่เกษตรกรได้รับอะคะ
ประหยัดต้นทุนการผลิต
ค่ะ
นะณวันนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวดินก็เสีย
อืมใช่ใช่
นะธาตุอาหารที่มีในปุ๋ยเคมีมากก็จริงแต่ว่า
ค่ะ
มีเร็วหมดเร็ว แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้อินทรีย์วัตถุเติมเข้าไปอย่างนี้ดินเราดีขึ้นธาตุอาหารก็ใช้น้อยลงแล้วมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ
นะใช้ปุ๋ยน้อยแต่ผลผลิตมาก
อ๋อ
นะทีนี้นอกจากลดต้นทุนการผลิตแล้วเนี่ย ศักยภาพของดินจะช่วยส่งเสริมให้คุณภาพของผลผลิตของเราข้าวเนี่ยจะมีคุณภาพที่มีรสชาติหอมอร่อย
อืมข้าวเราก็จะดีขึ้น
นะนุ่มนวลถูกต้อง
มีคุณภาพ
ผลผลิตจะสูงขึ้น ผลผลิตจะสูงขึ้นอีกประมาณ 10% เคยได้1เกวียนก็จะได้เกวียน10ถัง
โอ้โฮ
แต่เราได้ผลผลิตตรงนั้นได้ฟรีๆแต่เราลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยเคมีลงไปแล้ว
ค่ะ ทั้งลดแล้วก็ได้ด้วย
ได้เพิ่มทางลดได้เพิ่มและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าดินของเราจะดีขึ้นทุกปีถ้าเราปรับปรุงบำรุงดินต่อเนื่อง
ค่ะ
นะเมื่อดินเราดีขึ้นทุกปีปุ๊บ การใช้ปุ๋ยก็จะน้อยลงผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ความยั่งยืนในการผลิตหรือการทำนาของครูเนี่ยสุดท้ายเราก็จะเข้าสู่ระบบ GAP หรือระบบอินทรีย์ได้เมื่อดินเรามีอินทรีย์วัตถุประมาณ
อืม
5% นะดินที่ดีที่สุดที่เราจะใช้ในการปลูกพืชโดยที่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีเลยเนี่ย
ค่ะ
มันต้องใช้อินทรีย์วัตถุถึง 5% แต่ถ้าเราปรับปรุงดินดีอย่างนี้ต้นทุนจะถูก
ค่ะ
นะประมาณคร่าวๆเนี่ย1ไร่จะลดต้นทุนไปประมาณ 1,200 บาท
โอ้โฮ
ได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายเพิ่มผลผลิตอีกประมาณ10ถังราคาตอนนี้ข้าวอยู่ที่ 7,000 ถังละ70 บาทเราได้อีก700จาก 1,200 กับ700กลายเป็น 1,900 รายได้ที่เราไม่ต้องจ่ายออกอันนี้คือ
ใช่ค่ะ
ความเรียกว่าอะไร ที่เราสามารถที่จะบริหารจัดการองค์รวมได้
ค่ะ ค่ะ
นะต้นทุนเราจะถูกลง
ครูคะแล้วครูคิดว่าเกษตรกรค่ะเขาควรให้ความสำคัญยังไงกับเรื่องนี้คะ
เรื่องดินเนี่ยนะพระองค์ท่านห่วงใยมากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านตรัสว่าการจะพัฒนาด้านการเกษตรลำดับของการพัฒนา1ต้องดิน
ค่ะ
ต้องพัฒนาดินก่อน2จัดการเรื่องบริหารจัดการเรื่องแหล่งน้ำ3บริหารจัดการเรื่องคนตอนนี้ถ้าคนไม่รู้เรื่องการพัฒนาดินก็แก้ปัญหาดินไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเราจะต้อง สอนให้คนรู้
ค่ะ
ว่าการพัฒนาดินมีลำดับขั้นตอนอย่างไรอย่างที่เราเรียนรู้กันมานะสุดท้ายก็จะค่อยนำเทคโนโลยีเข้ามานะดินน้ำคนเทคโนโลยีอันนี้เป็นระบบการพัฒนาด้านการเกษตรอย่างที่ว่ายั่งยืนที่สุด นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของเกษตรกรที่เราทำนาเนี่ย
เหมือนห้ารู้ของเรา
ถูกต้องอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองเป็นเรื่องขององค์ความรู้แต่ว่าบริบทของการพัฒนาเนี่ยต้องดินน้ำคนและเทคโนโลยีถ้าเราไม่พัฒนาดินให้พัฒนาเทคโนโลยียังไงก็ไม่รอด
ค่ะ
ถ้าเราไม่พัฒนาคนนะเราใช้เทคโนโลยีเกินก็ต้นทุนสูงเราไม่พัฒนาน้ำก็เกิดความเสียหายเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องเป็นไปตามลำดับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญในการพัฒนาด้านการเกษตร
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทำนารอบใหม่เนี่ยมันมีอะไรอินทรีย์วัตถุเท่าไหร่มีความอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่พื้นดินแต่ละแปลงนาเนี่ยไม่เหมือนกันนะเพราะดินแต่ละที่เนี่ยมันมีโครงสร้างของดินมาต่างที่ต่างถิ่นกันเตรียมตัวอย่างดินเพื่อจะส่งวิเคราะห์ตัวอย่างที่เราเก็บกันมาเนี่ย1 กิโลนี้เราจะเตรียมไว้เพื่อใช้วิเคราะห์เบื้องต้นก็คือใช้ soil test kit เป็นเครื่องมือตรวจวิเคราะห์ดินเบื้องต้นเราก็ต้องรู้ว่าข้าวเราต้องการธาตุอาหารเท่าไหร่ ถ้าเกิดไม่มีการวิเคราะห์ดินก็จะทำให้ต้นทุนของการใช้ปัจจัยผลิตด้านปุ๋ยเคมีมีราคาสูงทำให้ต้นทุนของการผลิตข้าวสูงด้วย
ค่ะ
การใส่ปุ๋ยอินทรีย์จะทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำซึ่งดูดซับเอาธาตุอาหารที่เราใส่หรือปุ๋ยเคมีเนี่ยจะถูกซับไว้จะกลายเป็นจากปุ๋ยละลายเร็วกลายเป็นปุ๋ยละลายช้าก็จะทำให้ประสิทธิภาพการใช้ปุ๋ยเคมีดีขึ้น
อืม
นะลดการใช้ปุ๋ยเคมีมาด้วยได้ด้วยปัจจุบันเนี่ยเราทำนาแบบเผาตอซังเนี่ยดินเราจะกลายเป็นอิฐตลอดทุกปีทุกครั้งที่เผาแล้วเราก็ไถกลบเอาอิฐลงไปใต้ดินดินก็จะเสื่อมคุณภาพไปเรื่อยดินพื้นดินที่เราส่งต่อไปให้ลูกหลานมันจะทำกินไม่ได้นะทีนี้ถ้าเกษตรกรเนี่ยเราปรับปรุงบำรุงดินอย่างเนี้ยมันถูกกว่าการใช้อินทรีย์วัตถุที่เอาเป็นปุ๋ยอินทืรีย์มาใส่
ค่ะ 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 อ ม ค่ะ
ก็อยากจะให้ใช้วิธีการใช้ปุ๋ยพืชสดเนี่ยในการปรับปรุงบำรุงดิน
ค่ะ
นี่คือจะช่วยในการลดต้นทุนการผลิตในการทำนาของเราประโยชน์หลายอย่างมาก